สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการสายลับจับทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาจะมาเจอกันทุกๆวันจันทร์นะครับ ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ ผมอาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับสำหรับแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามรายการสายลับจับทองคำมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็เห็นได้ว่าทองคำเนี่ยมันเคลื่อนไหวนะครับ เป็นไปตามคาดการเอาไว้นะครับ ทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง ตามเทรนขาลงสมบูรณ์ โดยที่ทองคำเนี่ยมันสามารถลงไปแตะจุดต่ำสุดได้ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ใกล้ขึ้นแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่ติดตามรายการนี้มาตลอดนะครับ จะจำได้ว่า ผมเนี่ยเคยพยากรณ์เอาไว้ว่าในปีนี้นะครับ ทองคำเนี่ย มันจะลงไปแตะถึงราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ตอนนี้ก็ลงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญแล้วนะครับ อีก แค่ สามสิบ เหรียญครับ ก็จะได้เห็นแล้วมาดูกันว่าจะเป็นไปตามที่ผมได้คาดการเอาไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหรือไม่อย่างไรนะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำก็ป้วนเปี้ยนนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์ ในอาทิตย์นี้นะครับ เราก็คงได้เห็นทองคำเนี่ยนะครับ วิ่งอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญตามที่ผมเคยฟันธงให้เอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้ครับจะเอายังไงต่อนะครับ ทองคำเนี่ยมันสามารถ rebound ขึ้นได้อีกไหมนะครับ จะขึ้นได้เท่าไหร่ ชาวดอยรอบนี้ครับ เริ่มหนาวๆแล้วนะครับ ทองคำเนี่ยจะมีโอกาสปรับตัวลงลึกอีกไหมนะครับ ถึงจะหยุดเกมขาลงได้นะครับ มากมายหลายคำถามที่ถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในช่วงแรกเลยแล้วกัน แนวโน้มทองคำ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ ก็จะมีดังนี้ ข้อที่หนึ่งเลย เราเริ่มต้นนะครับด้วยข่าวดีให้กับชาวดอยก่อน ตอนนี้ชาวดอยนะครับใจเย็นๆ เทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันเสียสมดุลแล้วนะครับ จึงทำให้ผมเนี่ยคำนวณได้ว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะครับในกรอบแรกเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ แล้วก็กรอบที่สองเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ข้อที่สอง จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับปัจจุบันเนี่ยมันย้ายตำแหน่งมารอที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญแล้วนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุขึ้นไปได้นะครับเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงาน แต่อาทิตย์นี้จนถึงอาทิตย์หน้าครับทองคำเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมด sideway นะครับเพราะเนื่องจากว่าเทรนขาขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นระยะกลางก็จริงแต่ว่าระยะยาวกับยาวใหญ่เนี่ยมันยังเป็นขาลงอยู่ ทีนี้ต้องมาดูกันว่ามันจะสามารถผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญได้หรือไม่อย่างไร ข้อที่สามนะครับ ปัจจุบันเนี้ย ทองคำเนี่ยมันยังไม่สามารถยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญได้ จึงทำให้เทรนขาลงสมบูรณ์เนี่ยมันยังคงทำงานอยู่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะกดดันให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลงต่อไปให้ถึงเป้าหมาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญให้ได้ ข้อที่สี่นะครับ กรอบทองคำอาทิตย์นี้ครับจะวิ่งในกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับรับรองว่าท่านได้เห็นทองคำเนี่ยเป็นพลุสีเขียวหรือน้ำตกสีแดงแน่นอนอีกรอบหนึ่ง เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดในอาทิตย์นี้ครับอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญแล้วก็เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดในอาทิตย์นี้ครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ข้อที่ห้าครับ สรุป นะครับแนวโน้มทองคำในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่า ตราบใดที่ทองคำ ยังไม่สามารถ rebound ผ่านด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่ออีกรอบหนึ่งนะครับแต่รอบนี้เนี่ยน่าจะลงนะครับไปถึง หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ เลย แต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกล็อกนะครับเกมทองคำเนี่ยมันสามารถดีดตัวขึ้นไปเนี่ยยืนเหนือราคา หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญได้นะครับ ก็ให้เปิดซื้อ buy ตามน้ำไปก่อนนะครับ ไปกินกำไรสั้นๆได้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ทองคำเนี่ยมันก็จะถูกตบกลับลงมาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยนะครับ ยังอยู่อีกไกลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ ถ้าเกิดมันยัง rebound ขึ้นไปไม่สามารถผ่านจุดนี้ได้นะครับ ทองคำเนี่ยไม่มีวันเป็นขาขึ้นจริงๆเด็ดขาด มาดูแผนการซื้อขายทองคำนะครับ แบบ Gold Spot ที่จะเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง เอาภาพรวมก่อนนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ทองคำเนี่ย มันต้องกลับขึ้นไปยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญให้ได้เท่านั้นนะครับ เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยถึงจะทำงานอีกครั้งหนึ่ง โอกาสที่มันจะขึ้นไปถึงราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยก็ยังมี แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับ มันยังกลับขึ้นไปยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญไม่ได้นะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงอย่างหนักนะครับ แล้วก็รุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่จะไปแตะที่กรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญเลย สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ หรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับ ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ ข้อที่ห้าครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับ ให้รอทองคำครับ ย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy limit รอครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญครับ ทั้งสามจุดนี้ครับ เป็นจุดเด้ง rebound ครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อครบสามไม้นี้แล้วนะครับ ทองคำยังลงต่อนะครับ เลิกซื้อทันที ข้อที่หกครับ ขีดเส้นใต้กับชาวดอยครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่นะครับ โอกาสที่ทองคำจะขึ้นต่อเนี่ยก็ยังพอมีลุ้นนะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยมาทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ก็เป็นการ confirm ว่าทองคำเนี่ยขึ้นต่อแน่นอนแล้วนะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆ มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขายเซลล์รอบใหม่กันบ้างนะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญครับ หลุดลงไปได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เหรียญ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญครับ หลุดลงไปได้นะครับ ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญได้เลย ข้อที่ห้านะครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวเหว ช่วงแรกนะครับ ขีดเส้นตายไว้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือราคานี้ไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่ต้องกลัวนะครับ ทองคำเดี๋ยวมันก็ปรับตัวลงต่อ แต่ถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ก็ให้ชะลอการเปิดขายเอาไว้หน่อย หรือว่าเล่นได้ครับ เล่นเซลล์ได้ เล่นเปิดขายได้ แต่ว่าเล่นให้เบาๆนะครับ อย่าเล่นเยอะ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ถึงจุดนั้นเนี่ยท่านค่อยเปิดขายเซลล์ลงส่วนลงมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญลงไปได้เนี่ยนะครับ แนะนำว่าเปิดเทขายเซลล์แบบหมดหน้าตักได้เลยครับ ยังไงเนี่ยท่านได้เห็นกำไรที่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แน่นอน สรุปคำแนะนำวันนี้ครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ครับ อาจารย์เติ้งยังให้น้ำหนักขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าให้น้ำหนักเนี่ยน้อยลงแล้วนะครับ ให้ประมาณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ทองคำเนี่ยปรับตัวลงต่อยังมีนะครับ ตามเทรนขาลงสมบูรณ์ แต่เนื่องจากว่าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันเกิดเสียสมดุลนะครับ จึงทำให้น้ำหนักการ rebound ของทองคำเนี่ยที่มันจะทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยมีสูงนะครับ ให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วครับอาทิตย์นี้ครับทองคำครับจะเล่นยากนิดนึงนะครับ พยายามเล่นตามแผนที่ให้ไว้พลิกเกมให้ทันนะครับ พลิกไปพลิกมา การคำนวณทุกอย่างนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมคำนวณให้แบบละเอียดที่สุด แล้วก็รัดกุมที่สุดแล้วนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ว่านักลงทุนเองครับ ว่าจะใจถึงแค่ไหน ถ้าใจไม่ถึงอาทิตย์นี้ให้นั่งมองไปก่อนนะครับ อย่าไปเล่น แต่ถ้าเกิดใจถึงครับ เล่นตามแผนที่ให้ไปฟันกำไรตามแผนได้เลยนะครับ ก็คงมีแค่นี้ ใครมีปัญหาเรื่องพอร์ตนะครับ ต้องการคำปรึกษานะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างบนนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ก็ให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ก็พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ กับรายการสายลับจับทองคำช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ จากอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ